เคยไหมครับ คำนวณ NPSHA มาอย่างดีแล้ว แต่เวลา Start up มันดันเกิด cavitation วันนี้เรามาดูกันว่าเป็นเพราะอะไร ปกตินะครับ NPSHA เนี่ยที่เราคำนวณได้เนี่ย มันก็จะมี margin ของมัน เราจะคำนวณตาม Hydraulic Institute นะครับ ไม่ว่าจะเป็น HI 9.6.1 HI 9.6.6 นะครับ เราก็คำนวณตาม standard เรียบร้อย แล้วก็มี NPSH ที่เป็น margin ตาม standard ของ Hydraulic Institute นะครับ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ย เวลาสตาร์ทปั๊มเนี่ยทำไมมันเกิด cavitation ทำไมมันสั่นนะครับ ปัญหาเนี่ยเรามักจะเจอในพวก light hydrocarbon นะครับ เช่นพวกน้ำมัน เช่นพวกน้ำร้อนก็ใช่นะครับ ที่มันเดือดง่ายนะครับ หรือไม่พวก solvent พวกแอลกอฮอล์ทั้งหลายอะไรที่มันระเหยเป็นไอง่ายเนี่ย เราจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ประจำนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าไอเหตุการณ์เนี่ยมันมาจากไหนเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับณที่ System หนึ่งนะครับ เราคำนวณมาอย่างดีแล้วนะครับ NPSHA เนี่ยมากกว่า R อยู่ 5 เมตร ดูแล้วเป็นระบบที่ดีมากนะครับ วิธีการคำนวณนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็อ้างอิงมาจาก Hydraulic Institute 9.6.1 นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Margin นะครับ 9.6.6 เกี่ยวกับเรื่อง Suction Condition นะครับของ Hydraulic Institute นะครับ ก็คือเป็นสูตรที่ NPSHA ทั่วๆไปที่เราควรที่จะรู้ครับผมที่เราคำนวณเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อเราคำนวณดีแล้วเนี่ยเราออกแบบเนี่ยด้วยเนื่องจากปกติเนี่ย pipe เนี่ยกับปั๊มเนี่ยบางทีนะครับด้าน suction มันยาวมากๆนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ layout ของโรงงานมันสวยนะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่นคลังน้ำมันนะครับคลังน้ำมันเรามักจะวางปั๊มไว้ที่ที่เดียวกันนะครับเขาเรียกเป็น pump house นะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็การง่ายในการ maintenance นะครับ ในแอปพลิเคชันนี้เราก็จะวาง suction pipe ไว้ที่ 90 เมตรนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงปั๊ม ปั๊มนะครับสตาร์ทเป็นแบบ direct online นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย direct online เนี่ย การที่ปั๊มเราสตาร์ทจนไปถึง synchronous speed เนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 0.5 sec นะครับ หรือครึ่งวินาทีนะครับ ใบพัดก็จะหมุนเข้าสู่ synchronous speed นะครับ คราวนี้เกิดอะไรขึ้น นอกจากใบพัดมันจะหมุนไปที่ synchronous speed ที่ 0.5 sec แล้วเนี่ย ไอ้ 0.5 sec เนี่ยจะทำให้ velocity ของ pipe ทางด้าน suction นะครับ เริ่มจาก 0 ไปที่ 1.5 เมตรตามดีไซน์นะครับ ก็คือเป็นการดีไซน์ที่ตัวเลขค่อนข้างสวยนะครับ สวยที่เดียวเลยนะครับ แต่กระนั้นเองนะครับ มันก็ยังจะเกิด cavitate ขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า System นะครับทางด้าน suction จะต้องใช้แรงหรือ diff pressure นะครับ ใช้ force หรือ diff pressure นะครับ เพื่อที่จะทำให้อัตราเร่งนะครับจาก0ไปถึง V หรือ 1.5 เมตร per sec ตามที่เราต้องการทำให้ partial pressure ข้างในตัวทางด้าน suction นะครับมัน ต่ำกว่าความดันไอมาทำให้เกิด cavitation นะครับก็คือเกิด bubble ขึ้นนะครับเราสามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่า acceleration head นะครับ ซึ่ง acceleration head เนี่ยมันสามารถ ใช้สมการอธิบายได้นะครับก็คือ L คือความยาวของท่อนะครับ delta V นะครับเป็น velocity ของ liquid ในท่อนะครับ G ก็เป็น 9.81 นะครับก็เป็น acceleration ของ gravity นะครับ T ก็คือ time in second นะครับที่ มอเตอร์นะครับเริ่มจาก0ไปที่ synchronous speed นะครับเมื่อเราเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสำหรับในตัวอย่างนี้มานะครับปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยณ 0.5 วินาทีแรกเนี่ย เราต้องการ head 27.5 เมตร 27.5 เมตรเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มที่ดีที่สุดในจักรวาลนะครับแล้วก็เอามาดูดในแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ ซึ่งมันทำ absolute vacuum ได้ system เนี่ยมันจะมี head diff ได้แค่เพียง 10 เมตรนะครับก็คือตามกฎของ absolute vacuum ที่เราเคยบอกกันไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่มีทางหลีกเลี่ยง cavitation ได้เลยนะครับในแอปพลิเคชันนี้นะครับคราวนี้ถ้าเราจะต้องดีลกับมันเราจะหลีกเลี่ยงยังไงที่ทำให้ปั๊มเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างนานครับ อย่างแรกเลยนะครับถ้าเรายังอยู่ในขั้นตอนการดีไซน์นะครับ เราควรที่จะลดระยะ L นะครับตามสูตรเลยนะครับลดระยะ L เพื่อให้ acceleration head เนี่ยมันต่ำลงนะครับก็คือทำท่อขาดูดให้มันสั้นลงขั้นตอนดีไซน์เราทำอย่างนี้ก่อนได้นะครับ หรือเราจะลด V โดยการเพิ่ม diameter ของตัว suction pipe ได้เหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็ acceleration ลดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันถูกติดตั้งไปแล้วล่ะเรากำลังเจอปัญหานี้อยู่ เราจะทำยังไงกับมันได้บ้างนะครับ วิธีการก็คือเราต้องลด velocity ให้ได้นะครับปกติถ้าเรา start แบบ direct online นะครับระยะ velocity จาก0จนไปถึง synchronous speed เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 sec ใช่ไหมครับเราจำเป็นต้องเพิ่ม timing อันนั้นขึ้นนะครับเพื่อให้ head of acceleration เนี่ยมันน้อยลงนะครับเราก็ต้องติด soft start นะครับหรือ inverter นะครับเพื่อให้ ramp start up เนี่ยมันช้าลงนะครับอาจจะเพิ่มเป็น 10 sec 20 sec นะครับเราคำนวณได้จากในสูตรนะครับสมมุติว่าเรามี head ใน system ทางด้าน suction เนี่ยอยู่ที่ 0.5 เมตรนะครับเราต้องเอา 0.5 เมตรเนี่ยไป convert กับสูตรเพื่อเราจะรู้ว่า ramp ที่มันขึ้นเนี่ยมันควรที่จะเป็นกี่ sec นะครับแต่เตือนไว้ก่อนนะครับปั๊ม multi-stage ที่มี shaft between bearing เนี่ย การสตาร์ทช้าเกินไปเนี่ยอาจทำให้เกิด vibration สูงได้นะครับเราจะต้องอยู่ในจุดที่ optimum ที่สุดนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับโดยเฉพาะพวก LPG พวกน้ำมันใสอย่างเงี้ยนะครับน้ำร้อนอย่างเงี้ยครับที่เป็น multi-stage นะครับระวังให้ดีนะครับเราต้องจูนมันให้มันเข้าที่มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าเราติด soft start แล้ว เราติดอินเวอร์เตอร์แล้ว เรากด ramp ได้เท่านี้เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมกับปั๊มพวก multi-stage นะครับ หรือ เราจะไม่ทำอะไรเลย เราจะไม่ทำอะไรเลย เราจะไม่ลงทุนอะไรเพิ่ม เราจะต้องปรับตัวในการเปลี่ยนวิธีการ operate นะครับ อย่างรูปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วิธีการ operate เนี่ย key คือทำให้ velocity มันขึ้นช้าที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยง head of acceleration เนาะ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องปิดทางด้าน bypass valve นะครับ minimum flow valve นะครับ แล้วก็ปิดทางด้าน discharge นะครับ ให้เหลือเป็น 0%เลยนะครับ และเปิดปั๊มนะครับ เปิดปั๊มจาก 0 ไปที่ synchronous speed นะครับ ขณะนี้ velocity เนี่ยมันจะเป็น 0 อยู่นะครับ ต่อให้ bypass impeller เนี่ยมันหมุนที่ synchronous speed ก็ตามนะครับ แต่เราทำแป๊บเดียวนะครับ อย่าแช่ไว้นาน พอปั๊มมันถึง synchronous speed ปุ๊บ เรารีบเปิดเลยนะครับ เปิด minimum flow นะครับ ให้ จุดใช้งานเนี่ยมาอยู่ที่นี้นะครับ continuous stable flow นะครับ ให้มันอยู่ที่จุดนี้นะครับ โอเค คราวนี้ velocity มันก็จะอยู่เท่ากับ minimum flow นะครับ acceleration head มันก็จะไม่สูงนักนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาเราค่อยๆเปิด discharge line นะครับ discharge line เนี่ย ค่อยๆเปิดจนกระทั่งจุด operating point เนี่ย มันค่อยๆ shift ไปทางด้านขวานะครับ จนกระทั่งถึงจุดใช้งานนะครับ วิธีนี้ก็ทำให้เราเนี่ย ช่วย หลีกเลี่ยงการเกิด head of acceleration ซึ่งเป็นเหตุทำให้ปั๊มเราพังหรือมีอายุสั้นได้นะครับ วิธีนี้เราสามารถทำช่วยในกรณีที่ปั๊มตัวนี้เป็น multi stage ได้นะครับ เพราะว่าปั๊ม multi stage จะอ่อนไหวมากในการที่ start ช้าๆนะครับ โดยเฉพาะ multi stage ที่เป็น between bearing เนี่ยที่เป็นทรงนอน พวกนี้มันจะมีปัญหาทางด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะใช้ soft start คู่กับ ตัววิธีการ procedure การ operate ลักษณะนี้นะครับทำให้ปั๊มเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานขึ้น แล้วก็ไม่มีcavitate นะครับ ไม่มี water hammer เกิดในระบบนะครับ เรามาสรุปกันนะครับ ถ้า liquid ที่เราจะปั๊มเนี่ยระเหยเป็นไอง่ายนะครับ หรือเป็นพวก light hydrocarbon liquid หรือจะเป็นเอทานอลหรือจะเป็น LPG หรือจะเป็น whatever น้ำร้อนอย่างเงี้ยนะครับ การ start direct online เนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมาก เราควรที่จะคำนึงถึง head of acceleration ด้วยนะครับ และอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ควรจะคำนึงถึงก็คือพวก plunger pump นะครับที่เป็น reciprocating pump นะครับ เพราะว่า flow มันจะ start stop start stop อยู่ตลอดเวลานะครับเขาก็จะเอา head of acceleration เนี่ยมาคิดด้วยอยู่เสมอนะครับ พอเราคำนวณได้แล้วปุ๊บว่า head acceleration เนี่ยมันพอดีกับระบบไหมหรือว่ามัน over เกินกว่าระบบคำว่า over กับระบบ คือทำให้ NPSHA เราติดลบเนี่ยนะครับ สิ่งที่แก้คือเราต้องเพิ่ม timing ลด velocity เพื่อไม่ให้ acceleration มันเกิน อัตราเร่งของ liquid มันเกิน วิธีการเนี่ยก็คือลดความยาวท่อทางด้านขาดูดนะครับ เพิ่ม diameter ท่อขาดูด หรือติดอินเวอร์เตอร์ติด soft start นะครับ หรือสตาร์ทที่ shut off head นะครับ และค่อยๆ ramp down ลงไปที่ operating point นะครับ แล้วพอมาถึงจุดๆนี้นะครับ ปั๊มตัวเนี้ย ก็จะมีปัญหาน้อยลง ซ่อมจะน้อยลงนะครับ แม็กซีลก็จะเปลี่ยนช้าลง แบริ่งมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปละครับ